ฮัลโหล กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วงสนุกคิดสนุกทำ สนุกคิดสนุกทำวันนี้ พบกับดิฉันอีกเช่นเคย พี่ส้มนะคะวันนี้นะคะ พี่ส้มนะคะก็จะพาน้องๆไปทดลองกิจกรรมทดลองที่แสนจะง่ายที่สำคัญไม่อันตรายด้วย เด็กๆสามารถ ลองทำได้ง่ายที่บ้านเลย แต่เอ๊ะวันนี้พี่ส้มเตรียมอะไรมาบ้างนะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ดีกว่าท่านัน มีน้ำเปล่าหนึ่งขวด สีผสมอาหาร อันนี้เลือกมาทุกสีเลย ก็จะมีสีเหลือง สีชมพู แล้วก็มีสี เหลืองไข่ อ่า สีเขียวนะคะ แล้วก็สี ตัวนี้เป็นสีอะไรเอ่ย เป็นสีส้มแดงนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่เป็นสี อ่า ที่พี่ส้มเตรียมมานี้เป็นสี เป็นสีแดง โอเคนะ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น เกลือ ที่ใส่มานี้คือกระปุกเกลือนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกนะ เป็นแก้วน้ำ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มการทดลองกันเลย ไป ก่อนอื่นนะคะ พี่ส้มก็จะเทน้ำลงไปใน อะไร แก้ว เทน้ำลงไปในแก้ว เทไปสักประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะคะ จากนั้น เราก็จะใส่ อะไรลงไปเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ ส้มก็จะหยดสีผสมอาหารลงไปแค่หนึ่งหยดหรือสองหยดสามหยดก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบมากชอบน้อย อ่า เราใช้เป็นสี สีอะไรดี สีเขียวแล้วกันเนาะ อ่า หยดลงไปเลย ชึบ นี่ค่ะ หยดลงไป ประมาณนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ได้หยดสีลงไปแล้วนะคะ แล้วเราสังเกตดูการเปลี่ยนแปลง อ่ะ อันนี้ให้ดูก่อน รอไปสักพักหนึ่งก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสี ว่าสีเนี่ยเขามีการอ่า เปลี่ยนแปลงอย่างไร เห็นไหมสีเริ่ม อ่า ลงไป เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหม เห็นไหมคะ ตอนนี้สีเขาเริ่มลอยลงไปที่ก้น อ่า ไม่ใช่ค่ะ จมลงไปที่ก้นแก้วแล้ว อ่า ตัวนี้ ต่อไปความพิเศษ เรามาดูว่า เราแยกแก้วนี้ออกมานะคะ เสร็จแล้วเรามาดู อันนี้ดีกว่า ก่อนอื่นก็เทน้ำลงไปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเทประมาณเต็มแก้ว อ่า หมดขวดเลย มันจะมีน้ำสำรองอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยไปหยิบมา ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็นเกลือ ใช้เป็นนี่เลย เกลือป่น เกลือป่นหรือเกลือแกงที่เราเรียกกันนะคะ <laughs> บางคนอาจจะไปแต่ไม่ต้องใช้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะสงสัย เดี๋ยวคุณแม่จะทำอาหารแล้วคุณแม่หาเกลือไม่เจอนะ นี่นะคะ คนไป คนให้เข้ากันเลย อ่ะ สมมติว่าใครไม่ชอบใช้ช้อนช้อนคนนะคะ เราก็ใช้ส้อมคนไปเลย อ่ะ ตอนนี้นะคะ สังเกตว่าเกลือกับน้ำเริ่มละลาย แล้วก็กลายเป็น ว้าว ตอนนี้เริ่มละลายเข้ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำอะไรเอ่ย ต่อไปก็จะหยดสีผสมอาหารลงไปเหมือนเดิม โดยจะใช้สีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย นี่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 หยดน้องลงไปเลยนะคะ อ่า สีหก แล้วก็ดูดขึ้นมาอีก อันนี้ส้มใส่ประมาณสัก ประมาณนี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะ ปล่อยลงไป เฮ้ย สังเกตดูความแตกต่างได้เลยทุกคน ตอนที่เราใช้เกลือนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำเนี่ย เมื่อหยดสีผสมอาหารลงไป และปรากฏว่าสีผสมอาหารลอยอยู่ด้านบนแก้วนั่นเอง ว้าว Amazing มากๆเลย เอามาเทียบกันระหว่างสองแก้วนะ อันนี้คือแก้วนี้ ไม่ได้ใส่อะไรลงไป ใส่เพียงแค่น้ำเปล่านะคะ ส่วนแก้วนี้ใส่เกลือลงไปจะเห็นได้ว่าสีเนี่ยแยกชั้นกับน้ำได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าสีจะลอยอยู่ด้านบน เป็นไงล่ะ มหัศจรรย์หรือเปล่า น้องๆก็สามารถทำเองได้ที่บ้านเลย หรือหากต้องการสีอื่นๆ ก็สามารถเพิ่มจำนวนได้ตามที่ต้องการเลย อันนี้คือพี่สีเขียว อันนี้เสร็จแล้ว มีใครอยากเห็นสีอะไรบ้าง ต่อไปเราจะมาทดลองสีชมพูกัน มาดูซิว่าสีชมพูของเราจะมีหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้คือที่ทดลองแล้ว